คนหลังฉาก
คนแรกนะ
ทั้งสามคนนี้คนแรกเลย
คนแรกทักษิณ ชินวัตร
ทักษิณ ชินวัตร
กลับเข้ามาสู่ประเทศไทย 22 สิงหาคมปี
ครับ
2566 ตอนนั้นก็จับกลับมาเป็นสปอตไลท์ทันที
อ่ะบทบาทของคุณทักษิณ
นะครับ
ชินวัตรเป็นอะไรบ้าง
สำหรับเพื่อไทยเป็นผู้นำจิตวิญญาณเป็นศูนย์รวมเลย
โอ้โห รวมชัดเจนมากนะ
อันนี้ในแง่ของเพื่อไทย
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ในแง่ของเสื้อแดง
ก็ตอนนี้แบ่งอยู่เสื้อแดงบางอันเนี่ย
นี่ไง นี่ ครับ
ก็ยังอยู่กันเนี่ยแต่เสื้อแดงหลายคนแปลงเป็นเสื้อส้ม
เป็นศูนย์จิตวิญญาณเพื่อไทยศูนย์รวม
ครับ เสื้อแดง
ของคนเสื้อแดงมีบารมีศูนย์รวมของกลุ่มบ้านใหญ่
ครับ
การเมืองระบบอุปถัมภ์
แน่นอนเพราะว่าถ้าไปเจรจา ด้วยตัวเองคนเชื่อ
ครับ
เอาว่าการเมืองอย่างเช่นการเมืองท้องถิ่นเชียงใหม่ ที่แตกกันมานานเนี่ยคุณทักษิณลงไป 3-4 ครั้งนะในเชียงใหม่
จัดการแล้วตอนนี้
เรียบร้อย
รวมแล้วเหรอ
ไม่มีแหละแตกแล้ว
อันนั้นออกเลือก
เป็นหนึ่งแล้วเหรอ
เป็นหนึ่งแล้วเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยไม่มีแตกแถว
ตั้งนายกอบจครั้งหน้าเนี่ย ไม่มีแตกแล้ว
สวกองไปต่อ
งั้นแสดงว่าในการเมืองเชียงใหม่ สู้กับก้าวไกลอย่างเดียว
ต้องสู้กับก้าวไกลอย่างเดียว
โอ
อ๋อเหรอเพื่อไทยก้าวไกลใช่ไหม
้
เพื่อไทยกับก้าวไกล
อันนี้เชื
เชียงใหม่เลย
ไม่สู้กันเองแล้ว
่อได้เรื่องหนึ่ง บ้านใหญ่เป็นหนึ่งเดียวแน่นอน
ครับ
ครับ
เพราะเจรจาความยอดเยี่ยม
อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นว่ายังมีบารมีของ บ้านใหญ่ที่เป็นระบบการเมืองอุปถัมภ์ต่อไป
ครับ
เหตุผลสำคัญตอนนี้คือไม่สามารถดำรงตำแหน่งการเมืองได้
อ๋อไม่ได้ไม่และคุณทักษิณเองก็อยากอยู่หลังฉากมากกว่าใจบอกหน้าฉาก
หลังจาก ใช่ไหม
นะฮะเป็นอยู่นะหลังฉากนี้มีบารมีเยอะกว่า
ใช่ไหม
ใช่
นะก็เห็นไหมคุณเนวินไม่ได้อยู่หน้าฉากเลยทำไมคนต้องไปหาที่บุรีรัมย์
ดีกว่าไหม ไปดูมุมมองแนวคิดทางการเมืองของคุณทักษิณการเมืองไทยณวันนี้นะนี่เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะ
ครับ
ประเทศไทยถ้าใครเคลื่อนไหวปั๊บเนี่ยมันจะรู้เลยว่าคนของใครเคลื่อนไหวด้วยเหตุอะไรนี่เห็นยัง
เห็นไหม
คือคุณทักษิณให้จับนะเวลาเคลื่อนไหวเนี่ยให้ดูเลยว่าเขาจะรู้เลยการเคลื่อนที่คนของใครเพื่ออะไร ชัดเจนเลยแต่หัวใจสำคัญตอนนั้นคุณทักษิณบอกว่าตอนนี้ การเมืองไทยเขาเรียกการเมืองอะไรนะลี้ลับ
นี่ล่ะ
คำนี้เลยฮะเนี่ยยังแสดงว่ามีความคิดลึกๆทางการเมืองไทยพอสมควร
นี่ท่านเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่ง
การเมืองลี้ลับ
การเมืองลี้ลับมีคนกำกับอยู่หลังฉาก
นั่นไงแสดงว่าเข้าใจบทการเมืองพอสมควร
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการอยู่หลังฉากจึง
ครับ
ทำงานได้มากกว่า
และบทบาทของคุณทักษิณจะเพิ่มขึ้นอันผลมาจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาความพ่ายแพ้ในรอบ 22 ปี
ครับ ครับเพราะว่า ความพ่ายแพ้ในรอบ 22 ปีตั้งแต่ตั้งพรรคไทยรักไทยการเลือกตั้งครั้งแรกปี
ครับ โอ้โห
2544 จำได้ไหมฮะพรรคไทยรักไทยตระกูลไทยรักไทยตระกูล
ใช่ ครับ ไม่เคยแพ้
ตระกูลพลังประชาชนและเพื่อไทย
มาพลังประชาชนมาเพื่อไทยไม่เคยแพ้
ไม่เคยแพ้เลยนะ
นะที่หนึ่งมาตลอด
โอ้โหนี่
การเลือกตั้งเมื่อ 14 พฤษภาคมปี 2566 กลายเป็นที่ 2 อันตราย
สัญญาณอันตรายเลยนะ ถ้าไม่ทำอะไรไม่รีบูตใหม่เนี่ยอันตรายเลยนี่เห็นอย่างตัวเลขนี้สัญญาณอันตรายเลยนะ
ใช่
ผมว่านะเดิมพันของคุณทักษิณที่สุด หลังจากนี้ไปกำกับอยู่หลังฉากยังไงก็ได้
ภารกิจ
แต่ต้องทำให้ เพื่อไทยชนะก้าวไกลได้
และแน่นอนครับหัวใจของการวิเคราะห์เกมจะลี้ลับหรือว่ารู้อะไรแล้วแต่คุณทักษิณบอกว่าชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยอยู่ที่การยึดบ้านใหญ่
ถูกต้อง ต้องเป็นที่หนึ่ง ห้ามเป็นที่สอง ครับ ก็จะเห็นนะ
นี่ชัดเจนเลย
คุณทักษิณเนี่ย
ครับ
ไปเชียงใหม่ไปโคราชไปปทุมธานีไปชลบุรีไป นนทบุรี
นนทบุรีไปสุรินทร์
ไป สุรินทร์ไปบ้านใหญ่ทั้งนั้นใช่ไหม
โอ้ แล้วจะไปไหนอีกนะอย่างนี้
นี
ก็ไป่อีก
ไปอีก
คุณดูนี้นะ เดิมพันที่จะเบ่งบานบารมีว่าคุมบ้านใหญ่
ครับ
ได้สำเร็จหรือไม่ สำเร็จที่ปทุมแล้วนะ รอรอบครั้งต่อไป อยู่ที่ไหน
ที่ไหน
อยุธยา
อยุธยาของไอ้
อยุธยาเนี่ย
ภูมิใจไทยไม่ใช่เหรอ
เดิมเป็นของเพื่อไทย
เพื่อไทยแล้วตอนนี้ภูมิใจไทยใช่ไหม
เดิมของเพื่อไทย
ไทยรักไทยแล้วตอนหลังเนี่ยภูมิใจไทยเอาไป
ภูมิใจไทย
รอดูเรื่องนี้ที่หนึ่ง
ครับ
อยุธยา
ที่จะสะท้อนบริบทของเพื่อไทยทักษิณและฝ่ายแดง
เจ๊อะไรนะเจ๊อะไรนะ
จะไป หานายกสมทรง
สมทรง
เจ๊สมทรงโอ้น่าจะ
รอดูนะรอดูนะ
ก็จะดูนะครับแต่ที่เน้นบ้านใหญ่เป็นพิเศษเนี่ยเพราะว่า
ทำไมบ้านใหญ่ ดูโครงสร้างนี้ครับ
โครงสร้างของสสเนี่ย4 ใน
ครับ
5คือ400 ต่อ 100นะฮะเป็นพื้นที่เขต
เนี่ยโอ้ ซึ่งจุดแข็งของ400สสเขตเนี่ย
คือบ้านใหญ่
มันอิงกับ2 ตัวแปรฮะบ้านใหญ่กับอิงกระสุน
ถูกต้อง แต่ก็มีกระแสด้วยแต่ว่า
<laughs> ก็นั่นกระแส ด้วยไง
ทางเนี้ยทางลึกเนี่ยจะมีบทบาทมากกว่า
ถูกต้อง
เพราะว่าเวลาสสเขตมี2ระบบเนี่ยสสเขตในพื้นที่บอกว่าเลือกรักชอบพรรคก้าวไกลก็ไปเลือกสสบัญชีรายชื่อ
ครับ บัญชีรายชื่อไปเอาส่วนนี้แล้วกัน
นะแต่ว่า
เขต
รับใช้เนี่ยผมนะ
เขตนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในแง่ของคุณ
หาเสียงแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ทักษิณนะตัวสะท้อนที่สุด
คือ
เขตได้เพิ่มไหม เขตได้เพิ่มหรือไม่ส่วนเรื่องปาร์ตี้ลิสต์อันนี้วัดกันที่ตัวคนละ
ไอ้นี่นะหลักคิดเนี้ยอันเดียวกับภูมิใจไทยเลย
ก็ถูก
ภูมิใจไทยได้มา71ใช่ไหมมีปาร์ตี้ลิสต์กี่คน
มีปฏิริษี3 คน
3 คน
นะ
นี่
แสดงว่าเขตล้วนๆเขต
แสดงว่าสะท้อนว่าคะแนนนิยมไม่ใช่
ถูกต้องเขตล้วนๆเขต
พื้นที่ใช่
พี่
ล้วนๆ
วียุทธวิธีของเพื่อไทยกับภูมิเนี่ยใกล้เคียงกัน sniper ครับ
sniper นะ
ยิงตรงจุดตรงคนที่สุด
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่บ้านใหญ่ตอนนี้ต้องยุบรวมความขัดแย้งและก็กวักมือเรียก คนสสต่างพรรคที่เคยอยู่เพื่อไทยกลับเข้ามา
Comeback เหรอ
กลับเข้ามา
comeback home เหรอ
นะ
คำถามถึงพี่โอพี่ช้างเนี่ย
ครับ
คุณทักษิณกลับมาครั้งนี้จะกอบกู้เพื่อไทยได้ไหมต้องบอกกอบกู้แล้วเพราะแพ้มาแล้วไง
ผมเชื่อว่าดีกว่าเดิม
อ๋อดีกว่าเดิม
อันนี้ดีกว่าเดิมแต่ชนะก้าวไกลได้หรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ดีกว่าเดิม แต่ดีกว่าเดิมเหรอ
แต่ดีกว่าเดิม
ปัญหาของคุณทักษิณเรื่องหนึ่งติดตัวเลยนะ
ครับ
จะแก้ปมนี้ยังไง อายุติธรรมอันนี้เป็นติดตัวคุณทักษิณแต่จะกอบกู้มาได้หรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ต้องแก้ ทำงาน
อะ
ไม่ต้องแก้ทำงานทำงานและทำงาน
ทำไง ไอ้นั้นชัชชาติครับไอ้นั้นชัชชาติ
การทำงานเนี่ยจะทำให้ปลดเปลื้อง
ตอนนี้ทักษิณเนี่ยจะพ้นโทษนะในเดือนสิงหาคมตอนนี้กำลังรออยู่นะแน่นอนช้าสุด 20 สิงหาที่ผมบอกนะ
เร็วสุด
มันเร็วสุดอาจจะ1 สิงหา
ต้องรอดู
นะครับต้องรอดู
ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่คุณทักษิณไปให้สัมภาษณ์ไงที่บอกว่าเดือนสิงหาเนี่ยจะมีทางรัฐบาลก็จะเคลื่อนเต็มที่ไงในเชิงนโยบาย
ครับ ครับ
ซึ่งพอพูดถึงรัฐบาลแล้วก็คือคุณทักษิณด้วยเหรอ
ก็อย่าลืมนะครับมันจะมีเรื่องของเงินดิจิตอลที่นายกประกาศว่าจะเริ่ม kick off ลงทะเบียน1 สิงหา
1สิงหา
ใช่1สิงหาถูกต้อง
จำได้ไหมและถ้าเกิดคุณทักษิณได้รับพระราชทานอภัยโทษนะเพราะตอนนี้เนี่ยมีการจะเสนอเข้าครม.นะ
รายชื่อไปหมดแล้วพี่ช้างไปหมดแล้ว
ถ้า แต่ว่าเป็นพระราชอำนาจ
รับนะ
นะ เราก็รายชื่อไปครม.จะเข้าครม.อังคารหน้าเนี่ย
ใช่
ครับ
ปั๊บเนี่ยก็หมายความว่า1 สิงหาวันพร้อมกับวัน kick off เรื่องของเงินดิจิตอลไหม
ก็เป็นได้
มันพอดีกันเป๊ะเลยนะ
แต่
ทักษิณจะกอบกู้มาได้หรือไม่มันอยู่ที่เรื่องเดียวครับ
ครับ
ทำ และแก้ปัญหาของประเทศให้บรรลุผลครับอันนี้แหละจะเป็นตัวชี้วัดเลย
สิงหาเนี่ยนะหลังจากที่พ้นโทษแล้วเนี่ยคุณทักษิณจะเป็นที่ปรึกษาเพื่อไทยที่ปรึกษารัฐบาลหรือไม่
ก็
เพราะท่าน
คืออันนี้ไปจินตนาการเอาเองทั้งหมดเลยไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่ง
ไม่จำเป็น เป็นอยู่แล้ว
เป็นอยู่แล้ว
โอ้โห
พี่วีถามว่าคุณทักษิณจะเป็นอะไรอีก นายกรัฐมนตรีก็เป็นแล้ว
สองสมัย
ผู้นำทางจิตวิญญาณก็เป็นแล้ว
เป็นอยู่
ไม่ต้องเป็นที่ปรึกษาเอาตำแหน่งมาให้ก็คนไปปรึกษาอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ไม่ต้องเป็น Mister Connection ก็แก้ปัญหาอยู่แล้ว
ตอนนี้ คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าไงฮะ
ยังไม่ได้มองว่าตำแหน่งอะไร
ไม่ได้มองตำแหน่ง แต่คิดว่าหากไม่ผิดกฎส่วนตัวอยากมาให้ช่วยอยู่แล้วนี่คือสัตย์จริงแน่นอนแต่ว่าเพียงแต่ว่า
ไม่ปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธคือคุณทักษิณเนี่ยถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยอาจจะถูกคนไปตอแยได้ว่าเดี๋ยวไปครอบงำเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังพ้นโทษอาจจะสมัครสมาชิกพรรค
ได้เป็นสมาชิกพรรคได้
เป็นสมาชิกพรรคได้
อาจารย์วิษณุบอกแล้วเป็นที่ปรึกษาได้สมาชิกพรรคได้แต่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้
บอกแล้วเป็นสมาชิกพรรคได้ ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือดำรงตำแหน่งในพรรคอาจจะมีปัญหาอยู่เพราะว่ามันมีข้อบังคับของพรรค
ต้องดูของเพื่อไทย
ต้องดูว่าขัดข้อบังคับอะไรไหมเพราะว่ามันมีข้อบังคับบางข้อที่บอกว่าไม่รับคนที่ไม่ให้คนส่งสมัครหรือว่าตำแหน่งกับคนที่เคยถูก
ครับ แต่อย่างที่บอกการเคลื่อนของคุณทักษิณนะไปบ้านใหญ่ต่างๆหรือว่ากิจกรรมต่างๆสิ่งที่คนมองว่ายิ่งเคลื่อนมากอาจจะทำให้อีกสองท่านเนี่ยบารมีลดลง
ครับ
1นายก2หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะถ้าเคลื่อนมากตรงนี้จะเป็นผลด้านลบไหมอันนี้คำถามและ
นี่ ใคร
สำหรับ
ก้าวไกลเองก็ถามนะ
พี่ วีผมถามนี่ใครเป็นคนมองว่าคุณทักษิณเข้ามามีบริบทมากขึ้นและจะกดทับอุ๊งอิ๊ง
ไม่อุ้งอิงถามอุ้งอิงดิ
ผมว่า
ผมว่าประเด็นนี้ประเมินต่ำไป
ถูกต้อง
ทักษิณเคลื่อนเมื่อไหร่อุ๊งอิ๊งจะเป็นเลิศเมื่อนั้น
ครับ
นุนเหรออุ้งอิง
ผมเห็นด้วยว่ากรณีคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นการส่งเสริมและฟูมฟัก
ถูก
นะฮะ
กรณีนายกล่ะ
กรณีนายกเนี่ย <laughs> คือเคลื่อนมาก
เอางี้
เปรียบเทียบ
นายกต่ำลง
นี่
คุณทักษิณเคลื่อนมากนายกไม่ดี
ได้ถูกต้อง
คุณไม่ต้องพูดภาษานั้นยิ่งเคลื่อนเมื่อไหร่อุ๊งอิ๊งจะยิ่ง ดีขึ้น
ครับ
แล้ว
ยิ่งคุณทักษิณเคลื่อนเมื่อไหร่จะกดทับนายกเศรษฐามากขึ้นชัวร์
เอาแล้วคุณทักษิณก็ต้องประเมินสิ
ถูก
ว่าการเคลื่อนเยอะๆเนี่ยกับเนี่ยกับสองท่านเนี่ยเป็นไง
แต่ว่าต้องประเมินว่าถ้าปล่อยอย่างนี้มันขับเคลื่อนงานไม่ออก
ใช่
มันขับเคลื่อนงานไม่ออก
ครับ
พี่วีพี่โอเห็นอยู่ไหมนายกสั่ง ข้าราชการเกียร์ว่าง
ตอนนี้เขาไม่เขารอคดีก่อนให้จบก่อนเกียร์
มา
คดี
ว่างนะไอ้เกียร์ว่าง
เกียร์ว่าง
ไม่ว่าง
เลย
ก่อนรอคดีก็เกียร์ว่าง
เกียร์ว่างเลยตอนนี้แล้วการเกียร์ว่าง
พอสุดท้ายเนี่ย พอสั่งปั๊บ แล้วก็ผลักดันปั๊บข้าราชการก็จะไป
Wait and see
ท่านเอาอย่างไงดี
Wait and see
คำถามแล้วเราจะโครงสร้างประเทศจะอยู่แบบนี้ตลอดเลยซึ่งตอนนี้ก้าวไกลก็ถามแล้วว่าวันประเทศมีสองนายกคุณทักษิณออกมาแบบนี้นี่ก็ถาม
นี่ อันนี้ก็มองในแง่ร้ายเกินไปการเคลื่อนออกมาช่วยกันทั้งหมดแหละ
ครับนี่ พี่วีบอกคุณรังสิมันหน่อยคุณบอกว่าหนึ่งประเทศมีสองนายกหนึ่งปาร์ตี้มีสองหัวหน้าหรือเปล่า
หนึ่งปาร์ตี้
ลม
หนึ่งปาร์ตี้มีสองหัวหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะพูดถึง
ในความหมายคือหนึ่งพรรคมันมีสองหัวหน้าหรือไม่ก้าวไกลก็มีแรงกดทับอยู่ข้างหลังฉากใช่ไหม
ถูก ใช่
เพราะฉะนั้น
ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึง
บริบทว่าด้วยเรื่องคนหลังฉากมันสำคัญอย่าไปมองว่าคุณทักษิณเคลื่อนและจะมีสองนายกคุณทักษิณอาจจะเสริมบารมีในบางเรื่องก็ได
ก็เนี่ยเสริมบารมีคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหม
้ ใช
แต่จะกดทับบารมีนายก
่ อาจจะเสริมให้นายกทำงานง่ายก็ได้
ธรรมดา
เหรอ
มองในเชิงบวกอย่าเอาเชิงลบไปมองอย่างเดียว
ถามนายกยัง